ดีครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับวันนี้ก็พามาชม แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะครับ รถขนาด สามสิบหก แรงนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อพื้นฐานด้านบนเนี่ยสีเดิมนะครับฝากระโปรงอะไรพวกนี้สีเดิมๆนะครับสติกเกอร์ต่างๆนะครับอยู่ครบ รถใช้งาน สองพัน ชั่วโมงนะครับท่อนคลัตช์ยังเป็นท่อนคลัตช์เดิมนะครับสีเครื่องเดิม อ่าสีล้อหน้ามีเปลี่ยนนะครับลูกหมากคันส่งหน้าเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ปากใบดันนะครับก็จะมีเก็บสีนะครับเก็บเพื่อความเรียบร้อยนะครับ มันจะมีรอยสนิมตรงคานใบดันด้านล่างนะครับประมาณนี้นะครับเก็บสีให้ละแต่มันก็จะเห็นรอยสนิมอยู่ครับ แต่ก็ภายนอกนะครับภายนอก สภาพเครื่องยนต์อะไรเนี่ยดีเลยยางหน้าประมาณนี้นะครับก็เป็นยางเดิมติดรถใหม่เลยนะครับ ดอกดอกไม่ค่อยสวยนะครับด้านหลังดอกสวยนะครับใหม่ๆเลยเบาะเดิมนะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวาเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบไฟเลี้ยวไฟท้ายอยู่ครบ ด้านท้ายนะครับก็จะมีเก็บสีเทานะครับพวกสีล้อหลังอะไรพวกนี้ก็จะมีเปลี่ยนนะครับตามอายุการใช้งาน พอรถมันสิบปีแล้วนะฮะรถร่วมๆสิบปีแล้วนะครับก็ รถไถนะครับอยู่กับดินกับทรายนะครับ เรื่องของรอยถลอกเรื่องของการรั่วซึมอะไรพวกนี้มันมีอยู่แล้วนะครับปกติเลย ทางนั้นก็จะมีการเก็บสภาพปรับสภาพให้นะครับ แต่พื้นฐานเครื่องอะไรพวกนี้ดีเลยนะครับเนี่ยน้ำปกติน้ำไม่ดันไม่มีฟองนะครับเครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ เครื่องเดิมนะครับเครื่องยังไม่เคยแกะเลยนะครับ อะไรตั้งแต่ปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำยังไม่เคยแกะเลยหัวฉีดอะไรต่างๆยังเป็นของเดิมนะครับสติกเกอร์ที่มันติดเครื่องติดหม้อน้ำอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่นะครับ พวกชุดพลาสติกครอบหม้อน้ำกรองอากาศไม่มีแตกนะครับสภาพห้องเครื่องสวยนะครับก็ แห้งเลยนะครับฝาครอบวาล์วไม่เคยเปิด เครื่องเดิมๆ เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับเครื่องปกตินะครับเสียงเครื่องดีเลยนะครับไม่เคก น้ำหนักพวงมาลัยนะครับซ้ายขวาปกตินะครับไม่หนักนะครับน้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกปกติถือว่า เอ่อ ไม่ไม่ไม่โทรมนะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยส่วนใหญ่สามสิบหกมันก็ โดยตามอายุการใช้งานนะครับมันก็จะโทรมมันไอ้นู่นไอ้นี่พังหมดแล้วนะครับแต่คันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยมันก็จะมี ภายนอกนะครับที่แจ้งไปนะครับที่ว่า อาจจะเป็น เรียกว่า ข้อเสียนิดนึงนะครับ แต่ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับเป็นเรื่องของภายนอกนะครับถ้าเกิดคนไม่ซีเรียสเน้นใช้งานก็จัดเลยครับถือว่ารถเครื่องเกียร์อะไรโอเคท้ายเทยอะไรก็ปกติไม่หอนนะครับคันนี้รถปีห้าหกนะครับมีใบดันผานพรวนนะครับราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ทางร้านเดี๋ยวจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับบริการจัดส่งนะครับมีทั่วประเทศนะครับไม่ไกลส่งให้ฟรีนะครับแต่ไกลๆก็โทรมาคุยกันนะครับอะไรช่วยกันได้ช่วยกันครับขอบคุณมากครับ